สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิป
ป้า อาจุมา
เมนใครใน K-POP นะคะ เราจะพูดเป็นชื่อวงไปแล้วให้ทุกคนพูดชื่อเมนตัวเองออกมานะคะ เอา basic basic เลย NCT แต่เป็นแต่ละ unit
Unit อือหือ
NCT 127 นะคะ
127เชียร์ละหนึ่งสองสาม
แจยอน
แจฮยอน
เมนใครคะ
แจยอนค่ะ
แจยอน
แจยอนค่ะ
แจยอน แทยงค่ะ
นี่อุ้ยฉันลืมคนนี้ไปได้ไงอ่ะ
อุ้ยเป็นแจลุนด้วยนะคะ
พี่แทยงคือพ่อของฉันเอง
มีเหนือเมนด้วยค่ะ
วิเหนือเมนด้วย เอาเหนือเมนด้วย
เหนือเมน
เหนือเมนคือใครคะ
เหนือเมนของดิฉัน มึงเบียดเอาสักกูออกจากกล้องเลย
โดยอง
โดยองเหรอ
เหนือเมน
โดยองเหรอ
โดยอง
เหนือเมนดิฉันคือจอนนี่ค่ะ
อุ้ย อุ้ยมันหลายคนน่ะเหนือเมนยูตาด้วยค่ะ
เหนือเมนของฉัน เหนือเมนของฉันคือ มาร์คลี
อุ้ยเธอ
มาร์คลี แจยอน จองอูเฮชา
แค่คนเดียว
แจยอนค่ะ แจยอน เหนือเมนแจยอน
โดยอง
มันเอาผัวกูไปเป็นอันดับหนึ่งได้ไงวะ
โดยองค่ะเหนือเมนแค่คนเดียวโดยอง
ก็ นั่นแหละค่ะ พี่จอนนี่
ตอนนี้ต่อไปนะคะ น้อง Dream NCT Dream นะคะ เมนนะคะอุ้ยนี่มีเมนสองคนนะอ่ะพูดก่อนพูดก่อนใครพูดก่อนคะ
พูดก่อนเลย ให้เธอ
เป็นเมนเจโน่ค่ะ
ทำไมไปจ่ายค่าเทอมไหม
เมนเจโน่นี่เมนเจโน่กับแจมินค่ะ
เซโนค่ะ
โอ้ยแรง
เหนือ
แล้วก็
มาก
เมนยัง
เหนือเมนนะคะ
เหนือเมนเหนือเมน
เหนือเมน เหนือเมนเป็นอันนี้ค่ะ ก็แจมิน
พี่มาร์คค่ะ
คือไม่เคยเห็นแจมิน
พี่มาร์คเหมือนกันค่ะ
คือไม่ เคยเห็นแจมินเอ็กเพลงอีสานหรอคะ
เห็นค่ะชอบมากด้วยลาตาปาดอุ๊ยคือแบบ
แต่พี่แจมินเป็นแฟนของพี่เจโน่นะ
ทุกเพลงทุกเพลง
ใช่ค่ะ
มินโน
โนมิน
แจมเหลินแจมเหลินค่ะ
แจมเจน อย่าลืมนะคะมินโน
แจมแจม
มาต่อไป
โอ้ย เจมเจ
อร่อยมากมึงอ่ะต่อไปค่ะ
นัวมาก
เออ
อะไรคะ
เววี่นะคะ
เขาเป็นลูกเขยกับพ่อตาค่ะ
อะไรนะ
เววี่นะคะ
เววี่
คุณเป็นใครคะ
เต็นค่ะ
เต็นค่ะ
เสี่ยวจิ้นค่ะ
เหนือเมนนะคะอย่าง
เดอะเมน เฮนเดอรี่
อุ้ยเฮนเนอรี่อุ้ยกูลืมเฮนเนอรี่ค่ะเอาใหม่เหนือเมนคือเฮนเนอรี่ค่ะ
เหนือเมนก็คือพี่เตนกับพี่คุณนะคะ นี่เขามาฉี่เขามาฉี่ต่อไป
อุ้ย
วง
อุ้ยเหนือโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยอันนี้ตำนาน K-POP เลย BTS
โอ้โหเด็กจัง
มาจากไหนอ่ะโอ้โห มาจากอุ้ยนี่มาจากไหนอะคะ
มีสมาชิกเพิ่มค่ะ
มีสมาชิกเพิ่มค่ะทุกคน
สองคนค่ะ
อ่ะ
เริ่มอ่ะ
ไอ้มาโทรใหม่ก่อน
เริ่มจากทางนี้ก่อน
BTS นะคะ ดิฉันเมน
อุ้ยอันนี้ก็
RM ค่ะ
เหนือเมนนะคะ
เหนือเมนของดิฉันเหรอคะ
อุ้ยตลกมาก
อีเหี้ยพี่ชูก้า
ใครวะแมงรีบไปเลย
มินยุนกิ
โอ้ยฉันขอลืมเป็นก่อนได้ไหม
หรือฟิน
เป็นเมนเจโฮปค่ะ
ว้ายแรง
เหนือเมนแล้วคะ
เหนือเหนือเมน RM ค่ะ
โอ้
มึงไม่แต่คนพับ
พี่นะคะ
นี่เป็นเมนจีมินค่ะ เหนือเมนคือ
แรง อุ้ยเสียงดังมาก
ต่อไปค่ะ
เมนเรานะคะคือจีมินค่ะ หัวกู
เหนือเมนค่ะ
เหนือเมนค่ะ
เหนือเมนคือจองกุกค่ะ
หัวแรงมาก
สองคนนี้ดังสุดที่พี่สลับกัน
นี่นะคะ นี่เมน JK ค่ะจองกุกนะคะเหนือเมนคือจีมิน
เอา สลับกัน
ทุกคนยกจีมินขึ้นหิ้งหมดค่ะ
ต่อไปนะคะ N Hypen
ว่าเลย ไม่รู้จัก
อู้ มามาฉันพร้อมฉันพร้อม
ไม่รู้จักเลย
N Hypen อะ เอาคุณก่อนนะคะ
เอ็นไฮเพนรู้จักผ่านๆอะแต่ไม่ติด
ดิฉัน
ใช่
เมนพี่ฮีซึงค่ะ
เมน
เหนือเมนของดิฉันก็คือซองฮุนกับเจคค่ะ
วายแรงมาก
เหนือเมนฉันคือปอยลากทองค่ะ
นี่เมนนิกกี้ เมนนิกกี้เหนือเมนเจค่ะ ไม่ใจกู
นี่
ก็สันกามคม
นี่เมนเจค่ะเหนือเมนคือพี่ฮีซึงกับซองหุน
อะไรเลสเบียว่ะ
เอา
สองคนกูก็สองคน เอาเขียนสวยอีก
ใช่ เหนือเมนกูคือพี่ปอยลากทอง
เอาวงไหนคะ GOT7 GOT7 ค่ะขาดไม่ได้
ก็เซเว่น ดึกดำบรรพ์นะคะ
GOT7 GOT7
ใครไม่เคยเป็นอากาเซ่นะคะก็คือ
ทุกคนจุดกำเนิดมาจาก GOT7 ทั้งนั้นค่ะ
มา
อะค่ะ
GOT7อะไรไม่รู้จัก
รู้จำหนาปะได้
แรงมากโอ๊ย
ดิฉันเมน พี่มาร์คค่ะ
เมนพี่มาเหนือเมนละค่ะเหนือเมนละ
เหนือเมนคือยุยอม
โอ้ของฉันนะคะ
เออ
เมนฉันแจ็คสัน แจ็คสันวังอ่ะพี่รู้จักเปล่าเหนือ
อ่า
แน่นอน
เมนของฉันคือ JB ค่ะ
โอ้ยแรงมากนี่เมนแจบอมค่ะ
ว้ายแรงมาก เออ
เพื่อนบีนะคะเหนือเมนก็คือ
เป็นได้แค่เพื่อน
ยองแจ
นี่เมนยุกยอมนะคะเหนือเมน
เหนือเมนคือ
หนูเหนือเมนคือพี่แบมแบมเขา แต่ละเพลง
ดึกดำบรรพ์มากอาการู้สึกว่า
ดูเป็นคนแก่เลยอ่ะ
เออแก่เป็นอากาเซ่
มีวงที่แก่กว่านี้อีกนะคะทุกคนจะต้องรู้จัก
มาเลย
EXO
ว้าว ว้าว
กูลืมเบอร์หลักคือยังแน่ปะ
ดิฉันนะคะเมนสองคนค่ะ
เอาไอ้แล้วเสียงวะ
ฉันเมนเซฮุนกับพี่ชานยอน
เมนลูคัสค่ะ
เหมือนกันเลย
เหนือเมนดิฉันนะคะ ใคร
ใครกูว่าแล้วโอ๊ยกูทำไมซื้อหวยไม่ถูก
กูเหมือนมันเลยกูเหมือนมันเลย
เอ้า ของฉันนะคะ
แต่ เออเอาพูดกับ
ของฉันนะคะเมนแบ็กยอนค่ะ
เออ
จับแล้วก็เหนือเมนฉันคือใคร
รู้จัก
EXO ใครอะคะ
เมนคนเดียวเมน
ชานยอน
คนเดียวเลยนะคะที่รู้จักเลยนะคะ
ใคร
ใคร
ใครอะ
ใครเหนือเมนคือใคร
ใครอ่ะ
เหนือเมนฉันก็พี่ใครไงคะ
ใคร ใครอ่ะ
ใครอะก็บอกอยู่ว่าใครอะ
อะไรกูไม่รู้จักเดียว
นี่นะคะเมนชานยอนกับเซฮุนนะคะเหนือเมนก็คือใครกับซูโฮ
อ่า
ทุกคนลืมอีกวงไปหรือเปล่าคะ
อ๋อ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  ต่อไป
Stray Kids
โอ้โหแต่
เตคิดอุ๊ย
ไม่เราคือเขาทุกคนนะ
จำไม่ได้แล้ว
ทุกคนน่าจะรู้ว่าเราอ่ะอาจจะแก่หน่อยนะเพราะว่าแต่ละวง
ถ้ามึงแก่แล้วนะกูน่าจะแก่กว่า
ต่อไปเป็นบิ๊กแบงคนค่ะคุณค่ะ
เอ้ยลืมไปได้ไงวะแต่นี่ไม่ได้ติ่งบิ๊กแบงนะ
โอเค เรากลับมาที่วง
บิ๊กแบงเคยเห็นมันผ่าน
Stray Kids
เซคินนะคะ
ดิฉันเมนฮยอนจิน เนื้อเมนของดิฉัน
พูดอะไรวะ
ฟิลิก
คือไม่รู้จัก
อ่ะคุณพี่ล่ะคะ
ของฉันนะคะ เมนเฟลิกค่ะเหนือเมนบังชา
นี่นะคะเมนบังชานนะคะ
คุณพ่อ
นี่บังชานนะคะส่วนเหนือเมนก็คือ ลีโนค่ะ ใครไม่รู้จัก
ต่อไป Treasure
อ้าวแฟนฉันเอง
Treasure Box
ไม่แล้วนี่เมนหลายคน
เอาเลือกมาสิเลือก
ดิฉัน เมนฮารุโตะเวนค่ะ แต่ว่า
ที่ใดมันเตะกระเป๋า
เหนือเมนดิฉันคือ
มากราบแล้วนี่
ใช่กูบอก
ฮารุโตะลืนค่ะ
หามึง
ฮะ
ลูกชายแม่
อุ้ยฮารุโตะเวนค่ะจะมาลืนอะไรหนู
โอ้
เอออะไร
อุ้ย
เอาพี่อย่าเถียงกันค่ะตามพี่ค่ะ
ของฉันนะคะเป็นเมนฮารุโตะค่ะตอนนี้เหนือเมนก็เป็นคุณจีฮุนค่ะ
อ่ะพี่ค่ะ
เมนเราก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะฮารุโตะนะคะ
ทุกคนเมนฮารุโตะหมดเลยกู
เหนือเมนคือแจฮยอกค่ะ
เมนฮารุโตะนะคะ
แต่นี่ โอ้ย
ฮารุโตะ lover ค่ะ
เมนฮารุโตะกับฮยอนซอกนะคะเหนือเมนก็คือจีฮุน
นี้ อ่า
นะคะ
อุ้ยเหมือนกัน
ได้เลย
ยังมีอีกค่ะ T by T
โอ้
อู้
ดึกดำบรรพ์เวอร์
ที่สุดไม่รู้จักยังกูยัง
อ่ะมา
T by T
ไม่เข้า
เร็วๆ
นะคะดิฉันเมนยอนจุน
วงการเลย
มันคือว่าเมน
ทำไมทุกคนจะเป็นมันจุน่ะ
เหนือเมนดิฉันคือบอมกยูค่ะ
มองคืออะไรพี่ค่ะ
เมนยอนจุนค่ะเหนือเมนพยูหนิงไค
นี่เมนยอนจุนค่ะเหนือเมนคือซูบิน
สปินสปินสปินยูโนสปิ น
You know ซูบิน
ซูบิน you know
อุ้ยต่อไปใครดีอ่ะ นี่ก็มีแต่วงใหม่ๆอ่ะ
ไหนกูรู้จักแค่นั้นเลย
เหมือนมันหมดแล้วทุกคนวงเก่าๆ
มันยังไม่หมด
วงเก่าๆไป
มันต้องมีมันยังไม่หมดหรอก
Seventeen ก็ไม่ได้
EP ต่อไปนะคะทุกคนอุ้ยนี่ติ่ง SEVENTEEN ไม่มา
สวัสดีค่ะ
อู้
วันนี้เราจะมารีวิว
SEVENTEEN สองคน มา
ขอถ่ายคลิป
SEVENTEEN ใครคะ
5 6 7 8
รีวิวแมส
เมนเวอร์นอมไม่เวนอนเวนอนเวนอนเวอร์
เวอร์นอนเวอร์นอนเวอร์นอน
เหนือเมนดีเคอุ้ยอุ้ยก็ลืมมินกยูมินกยูค่ะไม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่
สักอย่าง
นี่เมนมินกิวกับวอนอูนะคะเหนือเมนก็คือเอสคูปจองฮันดีเค
อุ้ยฉันลืมเอสกูไปได้ไง
ดีเค ดีเออุ้ยฉันเหนือเมนหมดเลยอะ
อันนี้วงสุดท้ายค่ะ
เอาไปหมดเถอะพี่
สุดท้ายจริงๆ
อ่ะวงสุดท้ายค่ะ
Big Bang กูลืมชื่อ
มา
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
ฉันคนแรกฉันชอบแทยัง เหนือ
อุ้ยที่อุ้ยดีคนนี้
แล้วแบบคนที่ชอบเหนือก็คือ
เซ็กซี่มาก
พี่ท็อป
ของฉันนะคะ เมนฉัน
กูไม่รู้ชื่อเขาอ่ะเขาชื่ออะไรวะ
จีแล้วก่อน
ไม่รู้จัก เออรู้ได้ไง
กูรู้จักคนเดียวงั้นเมจิดากอน
เออ GD
ใช่ค่ะดิฉันเป็นจีรากอนค่ะ
ก็ได้ กูรู้จักคนเดียวค่ะ
อยู่เหนือเมนละคะ
เหนือเมนก็จีรากอนค่ะ
กูไม่รู้
กูรู้จักคนเดียว
ไม่ ไม่กูจำชื่อได้คนเดียวยัง
ใช่
อะไรวะมันจะมีชื่อซึงลีนี่ตัดออกไปเลยไม่ได้ไม่ใช่ละ ฉันเมนท็อปค่ะแรปแบบใต้ดินสุดๆแล้วก็เหนือเมนคือแทยังค่ะ
โอเค
เอาแล้วก็เหมือนกันนี่
เลิศเออ
คลิปนี้จบ
อ้าว
แล้วสลับกันเฉย
ทำไมเราสลับกันน่ะ
คลิปนี้จบแล้วคลิปนี้จบ
ๆโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีแค่นี้อาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ แต่ก็นี่นะคะ
แต่ว่าพี่
ภาษาเอ้ยไม่ใช่พวกติ่งก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เบื่อติ่งเกาหลีมากเลยค่ะทุกคน
อ้าวช่วยเอาติ่งไทยมาให้หน่อยค่ะเบื่อเกาหลีแล้ว
เปิดตัวเองทำไมอะคะ
บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
ทีมวัสุค่ะ